สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
Honda e:N1 ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Honda ที่ประเดิมการผลิตที่โรงงาน Honda สวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อเดือนธันวาคม ปี 2023 ในฐานะรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์แรก ที่เริ่มเดินสายการผลิตรถยนต์นั่งไฟฟ้าในประเทศไทย โดยในช่วงเดือนมีนาคม ปี 2024 ทาง Honda Automobile Thailand ก็ได้ประกาศพร้อมเปิดตัว พร้อมราคาให้กับผู้บริโภคชาวไทยได้สัมผัส Honda e:N1 โดยเป็นการเช่าผ่านบริษัทชั้นนำเพื่อเป็นการทดลองตลาดมาแล้ว และแล้วล่าสุดครับ Honda ประเทศไทยก็ได้แจ้งดีลเลอร์เตรียมเปิดราคา Honda e:N1 รถยนต์ไฟฟ้า 100% ภายในเดือนมีนาคม ปี 2025 นี้ แบบราคาขายปกติสำหรับบุคคลทั่วไป โดยมีราคาคาดการณ์ว่าจะสูงกว่า Honda HR-V e:HEV RS รุ่นท็อปสุด พร้อมทั้งมีรถให้ทดลองขับแล้ววันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศไทยครับ และหากดูจากมิติตัวถัง ซึ่งเมื่อเทียบกับ HR-V เวอร์ชันปกติรุ่นล่าสุด ก็จะพบว่า e:N1 จะมีขนาดเท่าๆกัน แตกต่างกันเพียงชิ้นส่วนกันชนด้านหน้าและหลัง ที่จะมีความยาวมากขึ้นถึง 44 มิลลิเมตร และเตี้ยลงประมาณ 45 มิลลิเมตร โดยมีความยาวอยู่ที่ 4,390 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,790 มิลลิเมตร ความสูง 1,560 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,610 มิลลิเมตร มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ลายดีไซน์สปอร์ต ส่วนในด้านขุมพลังการขับเคลื่อนของ Honda e:N1 จะมีเพียงรุ่นย่อยเดียวเท่านั้นครับ คือรุ่น Long Range ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียว ให้กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ หรือ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร ที่ 0 ถึง 4,600 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่เทอร์นารีลิเธียมไอออนที่มีความจุ 68.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่พัฒนาร่วมกับ CATL ติดตั้งอยู่ใต้ห้องโดยสารและเบาะนั่งด้านหลัง รองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ AC ผ่านช่องการชาร์จ Type 2 สูงสุด 11 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC ผ่านหัวชาร์จ CCS 2 สูงสุด 78 กิโลวัตต์ครับ รวมถึง Honda e:N1 ใหม่ ยังมากับสวิตช์ฟังก์ชัน Drive Mode ที่ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้อย่างง่ายดายตามความต้องการ ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดการขับขี่ คือ Econ Normal และ Sport ส่วนตัวเลขสมรรถนะเคลมจากโรงงาน จะมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 7.7 วินาที และทำความเร็วสูงสุดทำได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำระยะทางการวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งทำได้ 500 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ครับ ส่วนงานดีไซน์ภายนอกของ Honda e:N1 ใหม่ จะมากับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ช่องชาร์จไฟด้านหน้า พร้อมไฟแสดงสถานะการชาร์จ โลโก้ H-Mark ใหม่ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟหน้าและไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวันแบบ LED ไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบ LED Sequential ไฟท้ายแบบ LED แบบเต็มความกว้างพื้นที่ด้านท้ายของตัวรถ ระบบปัดน้ำฝนด้านหลังแบบหน่วงเวลา สปอยเลอร์ด้านหลังแบบสปอร์ต เสาอากาศครีบฉลาม ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พร้อมพับเก็บอัตโนมัติ และกระจกมองข้างด้านซ้าย ปรับลดอัตโนมัติเมื่อขณะถอยหลัง ส่วนการออกแบบภายในห้องโดยสาร จะมากับไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารสีฟ้า หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ขนาด 15.1 นิ้ว มาตรวัดแสดงข้อมูลการขับขี่ ขนาด 10.25 นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวา ช่องปรับอากาศตอนหลัง เบาะนั่งคนขับสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลัง สามารถปรับพับแยกได้ 60-40 พร้อมปรับพับเรียบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้อีกด้วย ระบบเกียร์ไฟฟ้าแบบสวิตช์ ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบออโต้เบรกโฮ ระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัย แผ่นกรองอากาศกรองฝุ่น PM 2.5 และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมระบบเครื่องเสียง ปุ่มรับและวางสายโทรศัพท์ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยของ Honda e:N1 จะมากับระบบความปลอดภัย Honda Sensing เช่น ระบบการเตือนการชน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถ ระบบช่วยเตือนและควบคุมรถรถออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่เคลื่อนที่ในความเร็วต่ำ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถผ่านขณะถอยหลัง พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะ 8 จุด ที่ด้านหน้า 4 จุด และด้านหลัง 4 จุดครับ ส่วนสีตัวถังภายนอกของ Honda e:N1 รถยนต์ไฟฟ้า 100% เวอร์ชันไทย จะมีเลือกเพียงสีเดียวเท่านั้นคือสีขาว ส่วนราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการคาดว่าจะอยู่ประมาณ 1 ล้านบาทต้นๆ และจะเป็นการนำเข้ามาทั้งคันจากประเทศจีน โดยเตรียมปล่อย Honda e:N1 ลงสู่โชว์รูมทั่วประเทศไทยในเร็วๆนี้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ